สวัสดีครับทุกคนครับ บ่ายวันนี้พาทุกคนมากู้ลอบอีกแล้วนะครับ วันนี้น่าจะวันที่เท่าไหร่วะ3-4อะไรไม่รู้เนี่ยเดือนเมษายนนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ พาทุกคนมากู้ลอบนะครับ ลอบปลาช่อน ไปลุ้นกันครับ ไปดูลูกแรกนะครับ มีตัวไหมลูกแรกเนี่ย อยากไว้เมื่อวานนะครับเนี่ยลูกเนี้ย จะมีให้ลุ้นไหม โอ้มีปลาตายติดงาตายไม่ work ครับ อ้าวยังมีตัวนึงครับ กำลังจะบ่นใช่ เนี่ยครับมีสลิดติดงาตายปลาไม่ค่อยเข้าแล้วนะ ยังมี ไอช่อนป๊อกให้ตัวครับ ไปกันต่อครับ นี่อีกลูกนะครับ มีรอยชนนะครับ โอ้โห สภาพลอบ เกิดอะไรขึ้น โอ้ น่าจะเป็นตัวเหี้ยครับ โอ้โห แหลก อีกลูกนะครับ มีรอยชนตุงๆนะครับ มีเหมือนมีชะโดด้วย นะชะโดทั้งคู่ ฝนลงแบบนี้ครับพอฝนตกชะโดก็ขึ้นตื้นเหมือนกันครับ นี่ครับลูกต่อไปนะครับ มีรอยชน รอยชนตุงๆเลยนะครับ เอา สองตัว ใสสวยครับ ไป นี่อีกลูกนะครับ มีรอยชนเหมือนกันนะครับ มีตัวครับ สองตัว ลูกต่อไปครับ น้ำขุ่นๆนะครับ หน้ารอบ เฮ้ย มีคายเหยื่อ มีคายเหยื่อ อุ้ย ปลาสลิดนะครับ คายเหยื่อนี่แสดงว่ามีไซส์นานนะ โอ้ สวยงามครับ โลฝาครับ ลูกต่อไปครับ นี่หลังเปิดๆ ตูดตุงๆ นี่แบบนี้ชัวร์ๆเลย ยังไงก็มีตัว จะเล็กจะใหญ่เดี๋ยวมาลุ้นกัน นะ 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 มีคายเหยื่อแบบนี้ สวยงามดิ นี่ ถ้ามีคายเหยื่อไว้ในรอบแล้วไม่ผิดหวังครับ ไซส์นี่ ดูครับทุกคนครับ สองตัวครับ โอ้ งามๆเลยครับ อีกลูกนะครับ โอ้ย รอยชนตุงเลยนะครับ ถ้าชนขนาดนี้ไม่ช่อนใหญ่ก็โดแล้วครับ เนี่ย มีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้ว เนี่ยมีคายเหยื่อเนี่ย น่าจะเป็นไอ้ช่อนนะครับ นะ นะ สองตัว เออ เออ อุ้ย ตัว เออ ยังใหญ่เลยครับ คู่หนึ่ง อุ้ย สุดยอด อีกลูกนะครับ โอ้ย รอยชนตุงเลยนะครับ ถ้าชนขนาดนี้ไม่ช่อนใหญ่ก็โดแล้วครับ เนี่ย มีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้ว เนี่ยมีคายเหยื่อเนี่ย น่าจะเป็นไอ้ช่อนนะครับ นะ นะ สองตัว เออ เออ อุ้ย ตัว เออ ยังใหญ่เลยครับ คู่หนึ่ง อุ้ย สุดยอด ลูกต่อไปครับ เหมือนมีรอยชนนะครับ เนี่ย เหมือนมีตะข่ายตุงๆ มีตัวนึงครับ อาจจะเกือบครึ่งโลได้มั้งนะ ลูกต่อไปนะครับ เอาหลังเปิด เห็นตัวเลยนะครับ เอา ยกมาดูมันดิ โอ้ไซส์สวยครับ โอ้มีแต่ตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่องั้นเลยครับ อีกลูกนะครับ มีรอยชน สามตัว สวยงาม สุดยอด ลูกต่อไปครับ น้ำขุ่นๆนะครับหน้ารอบ เฮ้ยมีคาเหยื่อมีคาเหยื่อ อุ้ย ปลาสลิดนะครับ คาเหยื่อนี่แสดงว่ามีไซส์นาน เป็นไง โอ้ สวยงามครับ โลฝาครับ อีกลูกนะครับ มีรอยชนตุงๆนะครับ ใช้สวยครับ โอ้ลูกนี้หลังเปียกมาจากไกลเลยนะครับ หนึ่งสองสาม สามตัวครับ สวยงาม นี่อีกลูกนะครับ ลูกสุดท้ายแล้ว โอ้ ตุงเลยนะครับ ตะข่ายตุงแบบนี้ก็มีลุ้นสิครับ อ๋อ ตัวหนึ่ง ชนซะตุงเลยนะ นี่ โอเค สลิดสองตัว ช่อนตวง อ่ะ ปิดท้ายลูกสุดท้ายสวยงามครับ นี่ครับ แต่ละตัวครับ ใสสวยๆทั้งนั้นเลย ในนี้อีกนะครับ โอ้ มองไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวจะเทน้ำออกให้ดู